สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของ การโปรแกรมจิตนะ ในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ คืนสู่สังคมนะคะทุกคน อ่ะ ให้การที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ ให้เกิดผลลัพธ์เนี่ย หนึ่งเลยให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่เนาะทุกคน พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองกำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองโชคดีเรื่องการเงิน คำพูดลบๆ ความรู้สึก คิดไม่ดีกับเงิน เราจะไม่คิดไม่ดีกับเงินแล้ว ถ้าหากว่าวันนี้เราอยากจะมาเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหม หรือว่าเราทำอาชีพอะไรก็ช่างที่อยากจะให้เงินไหลมาเทมาเนาะ <coughs> ให้เราโปรแกรมจิตตัวเองก่อน ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ฉันอนุญาตให้ตัว ได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ ฉันโชคดีเรื่องการเงิน ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ฉันได้ดึงดูดเงินได้ ฉันอนุญาตให้ฉันมีเงินเหลือเก็บเต็มกระเป๋า ฉันอนุญาตให้ฉันมีเงินเหลือเก็บเอาไว้ให้แม่ของฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันมีเงินเก็บเอาไว้ส่วนใช้จ่าย ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมีเงินเข้ามากมายมหาศาลแบบนี้ ขอบคุณจักรวาลที่โอนเงินสั่งซื้อ ขอบคุณลูกค้าที่โอนเงินสั่งซื้อสินค้าของฉันอย่างมากมายมหาศาล เป็นทานทานะ ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ มากขึ้น เพิ่มขึ้นทวีคูณ ฉันมีสมองสุดอัจฉริยะ ฉันมีดวงตาที่ไม่ว่าฉันมองสิ่งใดเงินก็เกิดขึ้นกับฉัน แค่ฉันมองแล้วฉันรู้สึกว่าเงินฉันเข้าเรียบร้อยแล้ว ฉันมีเงินทุกจำนวนที่เข้าบัญชีของฉัน เรียบร้อยแล้ว เชื่อหรือไม่ทุกคนโปรแกรมจิตอะไรก็ได้อย่างนั้นจริงๆ มันเคยออกหวยนะ เลขตัวเนี้ย ฉันมีสมองสุดอัจฉริยะ สมมติว่าเราบอกตัวเองว่าฉันต้องการให้มีเงินเข้าสอง สองแสนแปดสี่ สองหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสองแสนแปด อ่ะ คุณก็รู้สึกไปเลยว่าเงินจะเข้าเท่านี้ ฉัน ได้รับเงินง่ายๆจากการขายสบู่ล้างหน้าของฉัน ฉันได้รับเงินจากการทำช่อง ยูทูบ การช่วยเหลือผู้คน ฉันได้เงินมาจากทิศทางไหนก็ช่าง ฉันจะแบ่งเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันอนุญาตให้เงินไหลมาเทมาหาฉัน เข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพหรือทุกธนาคารที่ฉันมี มีเหลือกินเหลือใช้ มีเหลือรวย หากว่าวันหนึ่งฉันประสบความสำเร็จ ฉันร่ำรวยขึ้น ฉันจะช่วยเหลือผู้คน งานของฉันทำให้ฉันมีเงินมากมายมหาศาลเป็นพานพาหนะ ธุรกิจของฉันเติบโตรุ่งเรืองร่ำรวยได้ตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ฉันมีเงินเยอะแยะมากมายหลั่งไหลมาหาฉัน ทุกครั้งที่ฉันได้เงินมา ฉันแบ่งเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ เอาไว้ส่วนใช้จ่าย เอาไว้ทำบุญทำความดี เอาไว้เลี้ยงดูครอบครัว ฉันเก็บเงินเอาไว้ออมทองหรือทำอสังหาริมทรัพย์ ฉันมีเงินจ่ายค่าลูกน้องที่คอยแพ็คของส่งของช่วยฉัน ฉันมีเงินจ้างคนขับรถให้ฉันง่ายๆสบาย ฉันมีเงินเติมน้ำมันเต็มถัง ฉันมีเงินลงทุนทำธุรกิจเป็นล้านๆง่ายๆสบายๆ ฉันมีดีลเลอร์สามสิบคนที่รักและก็หวังดีกับฉัน คอยเกื้อกูลสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันมีลูกของฉันสองคนที่น่ารักเลี้ยงง่าย ฉลาด เงินที่ฉันหามาได้คืออาชีพสุจริตเท่านั้น